สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งครับ พามาชมรถบดคันใหม่ป่าเหลากันหน่อยครับนี่ไม่ได้รีวิวเลยรีวิวแต่รถเกตครับนี่ก็ ออกงานมา สามเส้นแล้วอันนี้เส้นที่สี่นะครับ ก็เพิ่งมีเวลาถ่ายให้ดูนะครับ นี่สภาพอู้ สวยๆเลยพี่น้อง งามบ่ สีสันสดใสมากครับ อ่า ก็สภาพเดิมๆนะครับคันนี้เครื่องนิ่มนะครับ นิ่มมากนะครับ แล้วก็เป็นสกาย ดูแลรักษาง่ายอะไรทั่วไปนะครับผม ลบแม่ลบแม่ ซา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  มึงเล็งไว้มึงเล่นเอามาท่านมาล่ะ มือใหม่นะครับคนขับก็ใหม่นะครับนี่ วิ่งไวนะ วิ่งเกียร์ไฮนะเนี่ย เป็นไงครับแม่โอ้สั่นครับนี่กดสั่นแล้วครับ นิ่มมากครับดูอะ อยากจับเลย แหม ก็ ซื้อมา ไม่แพงนะครับทุกคนนะครับคันนี้ซื้อมาไม่แพงนะครับ ไม่ถึงห้าแสนนะ แต่ก็ใช้งานได้ครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวใช้งานได้เลย ว่ารถเอ่อ เจ้าของเก่าใช้งานส่วนตัวเหมือนกันนะครับไม่ค่อยได้รับจ้างครับก็เลยไม่โทรมนะครับสังเกตที่ยางเยิงยังดอกเต็มอยู่เลยนะครับ เสียงนิ่มๆครับ นี่ ดูฝีมือป่าเหลาทำมิงกุ๊กครับ งานเหมาครับผม ไปครับ เหรอ อ่า ยัง ไผ อืมอืม อยากกินกันจะพามา เนี่ยก็หน้างานประมาณนี้นะครับ มีไข่ แจ่มๆเลยพี่น้อง เส้นนี้ก็ จัดให้ได้ครับอยากได้แบบไหนขอแค่สั่งนะครับปลาเราจัดให้ได้หมดนะครับ อยากได้หนาอยากได้บางนะครับ นี่เป็นไงครับ สวยงามครับ ตามสไตล์ป๋านะปูนฮอตปูนละ เส้นนี้ก็สี่ร้อยเมตรนะครับ สี่ร้อยเมตร อู้แดดแรงครับ เดี๋ยวรอกลับมาครับเดี๋ยวรอกลับมาจะได้ให้พี่ๆน้องๆได้ชมใกล้ๆนะครับว่า เอ่อ คันนี้เป็นไงน่าเอาไว้ใช้ไหมหรือ เอ่อถูกใจพี่ๆ เอฟ ซี หรือเปล่านะครับ มาแล้วครับพี่น้อง รถเกียร์ออกนาครับ รถบดออกหลัง พูดนะ สูตรใดของป๋าเนาะเนี่ย อ่ะดูเอานะพี่น้องก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายอะไรมากมายนะครับนะก็หน้างานของป่าเราประมาณนี้นะครับหรือใครสนใจอยากใช้บริการบดอัดนะครับบดอัดเกรดปรับทุกอย่างครับรับขุดขนย้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นย้ายเครื่องจักรหรือเช่าเครื่องจักรมีแมคโครเล็กแมคโครใหญ่รถเกรดรถบดพวกนี้นะครับได้หมดนะครับ โทรมาครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับ ย้ำนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองติดต่อได้ยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับ นี่ใครสนใจเอ่อจะทำอะไรปรึกษาได้นะครับ ปรับหน้าเกรดหน้ามันได้เบิดแล้วครับพี่น้อง อืม อันเจี๊ยบเลย มาแล้ว นี่ สวยงาม มาแองคือติดหลอกแต่ว่า นี่ครับดูครับ ฝีมือป๋าเราบ่ธรรมดาเด้พี่น้องเห็นว่า เห็นแต่ป๋าแก แกแกนี่แกเก๋านะพี่น้องนะ ทำได้หมดนะครับนี่ดูอ่ะ ดูเจ้าซาไกครับ ก็ ดูสภาพครับ โอ้ ดูเสียงเครื่อง นิ่มไหมทุกคน เครื่องเทอร์โบนะครับแทบไม่ได้ยินเสียงอ่ะ นิ่มโพด นิ่มจัดเลยครับ งามปะ จัดให้ได้ทุกงานนะครับ ขอแค่โทรหาผมนะครับ รับปรึกษาทุกปัญหานะครับ เอ่อรถสิบล้อก็ยังมีขายนะทุกคน หรือใครมีซากรถเก่ารถที่ไม่ได้ใช้นะครับ รับซื้อทุกรุ่นนะครับ นะครับ นี่แหละสไตล์ผมก็ได้ทุกอย่างแบบนี้แหละครับ ไป เลย เสียงอย่างนิ่มอ่ะ บ่มีท่อพักเด้พี่น้องท่อเสียไม่มีท่อพักครับ
เรื่องค่อยได้น่ะ
ยิ่งสด แกยันแกวบ่อยู่เนาะ สวัสดีครับ ครับ <laughs> โอ้ผู้ใดเนาะ แม่นบ่ โอ้สามารถ <laughs> ของแท้อีหลีว่าลูกน้องเป็นไงเรา มาครับ โอ้ ดูป้ายโครงการครับ สุดจัด ซาไก ของแท้ครับ สไตล์เพื่อนเราอะทรงนี้แหละ เน้นทำงานครับไม่เน้นทำทรงนะครับผม งานเล็กงานใหญ่ไปหมดนะครับ ให้ได้บอกถือข้อครับผม เบิ่งว่า นิ่มไหมทุกคน เสียงนิ่มไหม ผมว่าเสียงนิ่มๆเลยนะคันนี้ ดูอะโอ้ยยะ ได้การครับ อืม บดไปบดมาหินยุบหายหมดเลยครับ ก็ธรรมดาครับ งานอบตเนาะประมาณนี้ครับไม่ใช่ลาดยางนะครับนะ ได้อยู่ซ้ำนี่